เมื่อคืนนี้เราได้แชมป์หน้าใหม่ของฟุตบอลยุโรปนะครับในนามของสโมสรก็คือโอลิมเปียกอสครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานมีเกมรอบชิงคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับถ้วยสีเขียวที่เป็นใบที่สามของยูฟ่านะครับแชมเปี้ยนส์ลีกยูโรปาและก็คอนเฟอเรนซ์ลีกครับปรากฏว่าฟิออเรนติน่าครับที่เข้าชิงสองปีติดต่อกันนะครับอกหักซ้ำสองจริงๆปีที่แล้วเขาแพ้เวสต์แฮมนะครับและโอลิมเปียกอสเนี่ยทีมจากกรีซนะครับไม่เคยเข้าชิงมาก่อนเลยนี่คือการเข้าถึงรอบ final ครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรครับปรากฏว่าทำสำเร็จทันทีฮะไปจนถึงช่วงต่อเวลาหนึ่งร้อยสิบห้านะครับแล้วยิงประตูชัยเอาชนะไปได้ลูกหนึ่งครับซึ่งกุนซือของพวกเขาก็คือโคเซ่หลุยเมนเดริบาถ้าใครดูบอลยุโรปมาทั่วๆนะจะรู้จักว่าผู้จัดการทีมคนนี้ก็คือเคยคุมโอซาซูน่าแล้วก็มาคุมทางฝั่งของเซบีย่าคือเป็นจอมเก๋าของฟุตบอลสเปนนะครับตอนนี้เขาโยกมาคุมกรีซแล้วก็ประสบความสำเร็จครับได้แชมป์ทันทีเจ้าของทีมคือคนเดียวกับเจ้าของทีม Nottingham Forest นะครับในขณะที่ฟิออก็โอ้โหอกหัก เข้าชิงสามครั้งในรอบสองปีนะครับคือชิงโคปาอิตาเลียก็แพ้อินเตอร์นะครับปีที่แล้วชิงถ้วยเนี่ยฮะแพ้เวสต์แฮมแล้วปีนี้ก็แพ้โอลิมเปียกอสอีกนะน่าเห็นใจจริงๆนะครับแล้วถ้าเราจำมาได้นะครับปีสองพันสี่เคยเกิดเทพนิยายกรีกมาก่อนครับตอนที่ทีมชาติกรีซเอาชนะโปรตุเกสได้แบบหักปากกาเซียนนะฮะปีนี้กำลังจะยูโรสองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบปีพอดีได้สโมสรที่เป็นแชมป์แรกของยุโรปในนามของกรีซนะครับเหลือเชื่อจริงๆนะครับยินดีด้วยนะฮะสำหรับโอลิมเปียกอสนะครับทีนี้ไปดูที่เวย์นรูนี่กันบ้างครับเขาเพิ่งไปให้สัมภาษณ์ exclusive กับ แกรี่เนวิลรายการ Overlap เขาเปิดเผยเรื่องราว เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจครับทุกคนก็คือเคยเล่าไปแล้ว
I'm, I'm not being winding you up or that, because
ตอนตุลาปีสองพันสิบเนี่ยรูนี่มีความรู้สึกว่าแมนยูไร้ความ
Yeah.
ทะเยอทะยานซื้อนักเตะมาแบบโอ้โหไม่ไหวเลยแล้วเขาเคยขอขึ้นบัญชี
The maddest thing about it is you had
ขาย
In America, the
นะครับ request เลยปรากฏว่าวันนั้นเนี่ย
guy, Rudy Giuliani. Giuliani
เขามีปากเสียงกับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันอย่างหนักแม้ว่าสุดท้ายจะกลับมาเล่นกับแมนยูต่อนะครับแต่ว่ารูนี่ยอมรับว่าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขากับเฟอร์
behind us. Then there was Put me out for eight weeks, I think,
กี้เนี่ย เหมือนความเชื่อใจมัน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 แตกไปนะครับไม่เพียงเท่านั้นครับ รูนี่เปิดเผยว่าเชื่อไหมว่าหลังจากที่เขา
It was the day
ประกาศขอย้าย
Gaffer done his press conference when I
ทีมครับในสนาม ซ้อมปรากฏว่ามี
said I wanted to leave.
ตำนานแมนยูในสมัย
Scholes did you that day? So I'm sure the gaffers had a word with him before training.
นั้นนะฮะและตอน นี้ก็ยังเป็นตำนานอยู่เนี่ยพุ่งเสียบ เขาอย่างแรงกะเก็บเขาเต็มที่แบบอารมณ์เสียที่เขา
I don't think he would, you know. No, no,
ทำไมถึงอยากย้ายทีมในสนามซ้อมครับ
But um,
ให้เวลาคุณผู้
yeah, so that's it. And then obviously then
ชม เจ็ดวินาที
when the manager obviously knew I
ให้คุณ ผู้ชมเดา
weren't fit to play, and then he went and done the
ว่า ตำนานแมนยูคนไหนที่กล้าถึงขนาดเสียบเวลูนี่แบบกะเก็บเอาให้เจ็บเลยนะครับให้เจ็ดวินาทีครับเดาครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตำนานคนที่รูนี่เล่าให้ฟังคือพอลสโกครับ <laughs> ไม่แปลกใจเลยครับรูนี่บอกเขาตั้งใจ tackle ผมจากข้างหลังเลยเสียบแบบเต็มที่ทั้งที่เป็นสนามซ้อมนะครับตอนนี้บอกขำๆนาทีนั้นคงโมโหแหละแต่ว่าพอจนถึงวันนี้เขาบอกไม่แน่ใจเฟอร์กี้อาจจะไปกระซิบก็ได้ว่าพอสโกเป็นลูกรักอยู่แล้วเสียบมันเลยมันอยากย้ายทีมนะครับใครเดาถูกมากเก่งใครเดาถูกเก่งมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้จะหาของรางวัลให้นะฮะแล้วก็วาซ่าก็มีพูดถึง คำว่าผู้นำครับเขาบอกว่าในห้องแต่งตัวควรจะมีหัวหน้าทีมอะประมาณห้าคนเอาไว้ปลุกระดมอย่างแมนยูตอนเนี้ยเขาไม่มั่นใจเลยว่าใครเป็นผู้นำในห้องแต่งตัวอ่ะโอเคปลอกแขนอยู่ที่บรูโน่ใช่ไหมแต่พอแรชฟอร์ด เล่นบอลไม่ขยันอะไม่ไล่บอลทำไมในสนามไม่มีใครตะโกนด่ามาคาแรชฟอร์ดได้เลยนะครับก็เป็นสิ่งที่เวลูนี่สงสัยนะครับทีนี้ไปดูกันที่มิเกลอาร์เตต้ากันบ้างครับเราไม่ค่อยเห็นภาพนี้นะครับอาร์เตต้าเป็น กุนซือที่ยังหนุ่มและหล่ออยู่นะครับล่าสุดพาเดอะเมียครับไปที่ซาดิน่าทะเลซาดิน่าที่ประเทศกรีซนี่แหละครับสวยมากโอ้อันทะเลตรงเนี้ยมีคนไปบ่อยมากนะครับพาภรรยาที่ชื่อว่าโลเลนาเบอร์โนเคยเป็นมิส ประเทศสเปนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับคือผู้หญิงก็มีดีกรีสุดยอดเลยทา sunblock ให้เมียอยู่ข้างหลังโอ้โหเป็นสามีที่สุดยอดจริงๆครับหลังจากที่ ตัวของเขาเองก็เพิ่งจะประสบความสำเร็จนะครับในงาน Globe Soccer Award เนี่ยอาร์เตต้าได้เป็นผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมนะครับซึ่งภรรยาก็บินตามไปให้กำลังใจนะครับก่อนที่จะได้มาพักร้อนนะครับซึ่งมันจะมีภาพที่แบบกุนซือหล่อมากอ่ะทั้ง อาร์เตต้าแล้วก็อลอนโซใช่ไหมครับแล้วก็มีเชสฟาเบกัสซึ่งเป็นผู้ช่วยโคโมเป็นผู้ถือหุ้นด้วยนะขึ้นมาสู่เซเรียอาแล้วนะครับนี่คือ Big News ในค่ำคืนนี้ครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับวันนี้แฟนแมนยูจะได้คุยเรื่องอะไรครับก็คือบริษัท อินเนออส นำโดยเซอร์จิมตอนนี้ทำงานสองด้านนะครับด้านหนึ่งก็คือคุยเรื่องผู้จัดการทีมฟุตบอลอีกด้านหนึ่งคือกำลังหาตัวนักเตะเพิ่มให้กับปีศาจแดงครับตอนนี้มีข่าวออกมาบอกว่าจะทุ่มเงินหนึ่งร้อยล้านปอนด์เพื่อนักเตะอังกฤษเพียงแค่สองคนเท่านั้นนะครับเขาจะเป็นใครและอนาคตของเอริก เทนฮากล่าสุด The Athletic ทำโพลโหวตมาย้อนแย้งมากๆติดตามได้ทั้งหมดในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับหลังจากเมื่อวานผมได้เล่าข่าวเมสันกรีนวูดไปนะครับแนวโน้มณตรงนี้เนี่ยโอกาสที่เขาจะย้ายกลับมาสวมเสื้อแมนยูไนเต็ดเนี่ยเป็นไปได้ยากมากๆเลยนะครับเพราะว่าเขามีโอกาสย้ายทีมสูงมากนะครับวันนี้ผมเลยเอาเสื้อของกรีนวูดมาให้คุณผู้ชมได้ร่วมกันประมูลครับในราคาที่สุดถูกเลยครับผมได้เสื้อตอนที่เขายังคงพีคอยู่ครับปีของโอเลกุน่าโซชานะครับแล้วก็ปักเบอร์สิบเอ็ด นี่คือเบอร์ที่ต่อจากแลนกิกส์นั่นแหละครับแล้วก็มีอาร์มฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับได้จากประเทศญี่ปุ่นตัว S ยุโรปนะครับใครอยากได้ กรีนวูดไปครอบครองนี่คือหนึ่งในนักเตะ Academy ที่ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆนะครับแต่ตอนนี้ก็น่าจะเป็นอดีตของปีศาจแดงไปเป็นที่เรียบร้อยคงไม่ได้เห็นเขาในสีเสื้อสีแดงและมีตาโลโก้ยูไนเต็ดแบบนี้อีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือเป็นโอกาสดีครับที่จะปล่อยตัวนี้ออกไปนะครับตัวนี้ได้จากประเทศญี่ปุ่นนะครับใครอยากได้นะฮะไซส์ S ยุโรปจะเอาไปใส่หรือว่าจะเอาไป เก็บสะสมก็ได้นะครับผมให้ร่วมกันประมูลครับเริ่มต้นที่แค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับตัวนี้เอาตามตรงแค่เสื้อ ตัวหนึ่งที่เป็นฤดูกาลเก่า ห้าพัน ก็ ห้าพัน แล้วฮะเอาตามตรงนะฮะหมายถึงว่าเสื้อซีซั่นเก่าที่ เอ่อมันหายากแบบนี้นะครับแล้วมีตัวสกรีน G หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตัวคือเวลานับเขานับเก้าอักษรแล้วก็สองเบอร์แล้วมีอาร์มอีกโอ้โห ตัวนี้เกิน ห้าพัน บาทแน่นอนแต่วันนี้ให้ร่วมกันประมูลครับโดยที่ใครอยากได้นะครับเพิ่มครั้งละแค่ร้อยเดียวครับใครอยากได้เสื้อเมสันกรีนวูดครับปิดรับประมูลพรุ่งนี้ สิบเก้านาฬิกานะครับสุดยอดเลยตัวนี้นะฮะไซส์ S ยุโรปเอาไปเก็บแล้วเอาไปใส่ก็ได้นะครับครั้งหนึ่งหนึ่งนักเตะ Academy ที่ เราปั้นเขาและเคยติดเป็น ท็อป สิบ ว่าที่นักเตะค่าตัวแพงที่สุดเกินร้อยล้านปอนด์ของ ของโลกไม่ใช่แค่ของประเทศนะครับสูสีกับฟอร์เรนเวสของเรเวอร์คูเซนในสมัยก่อนนะสูสีกับจูดเบลลิงแฮมแต่ตอนนี้ราคาตกมาแล้วเหลือแค่น่าจะแค่สี่สิบล้านปอนด์ใครอยากได้ครับ ห้าพัน บาทแล้วบวกครั้งละร้อยเดียวครับไลน์เข้ามาปิดรับพรุ่งนี้หนึ่งทุ่มตรงครับ เรื่องราวทั้งหมดของค่ำคืนนี้ครับเราจะไปดูที่ฝ่ายจัดซื้อของสโมสรเลยครับเพราะว่าตอนนี้นะฮะเดินเครื่องประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับแม้ว่ายังไม่ชัวร์ว่าผู้จัดการทีมจะเป็นคนเดิมหรือว่าเปลี่ยนโค้ชคนใหม่นะครับแต่ต้องยอมรับว่าบริษัทของเซอร์จิมเนี่ยมีความรู้เรื่องของลูกหนังเป็นอย่างดีนะครับสเกลนักเตะเตรียมรอเอาไว้แล้วพอสมควรเลยถามว่าทำไมเดินเครื่องแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะตลาดการซื้อขายนักฟุตบอลยังไม่เปิดนะครับเอาตามตรงคือยุโรปหลายๆลีกเปิดหนึ่งมิถุนายนก็คืออีกสองวันวันเสาร์อ่ะวันที่เตะ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบชิงชนะเลิศเนี่ยมีหลายลีกอ่ะเปิดและตลาด หน้าร้อนนะครับซัมเมอร์ แต่ว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะเปิด สิบสี่ มิถุนายนเพราะฉะนั้นแมนยูไนเต็ดก็มีเวลาทำการบ้านก่อนที่สองสัปดาห์ต่อจากนี้จะต้องลงตลาดจริงๆซึ่งถือว่าเป็นซัมเมอร์ที่สำคัญมากๆเลยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยตำแหน่งที่ต้องการซื้อมากๆเลยคือกองหลังครับเพราะว่าลาเฟลวารานอ่ะไม่ต่อสัญญา ถ่ายเทออกไปได้ cap เรื่องค่าเหนื่อยมหาศาล สามแสน กว่าปอนด์ต่อสัปดาห์แล้วก็จะมีจอห์นนี่อีแวนที่เชื่อว่าถ้าหากอยู่ก็โอ้โหเป็นตัว standby หรือว่าจริงๆก็ควรจะต้องดันไปเป็นผู้ช่วยโค้ชได้แล้วเพราะในวัยสามสิบหกปีใช่ไหมครับปีที่แล้วเขาปีนี้เขาถือว่าทำได้เกินความคาดหมายมากๆเลยนะครับแล้วก็มีข่าวว่าวิกตอร์ลินเดเลิฟถ้าหากว่ามีคนซื้อยื่นซื้อเข้ามาหรือว่าพิจารณาเข้ามาเนี่ยปีศาจแดงก็อาจจะขายออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่นับลินเดเลิฟก่อนเนี่ยโหแมนยูมีตำแหน่งเซนเตอร์จริงๆที่เป็นอาชีพเนี่ยน้อยมากนะครับก็คือเหลือลิซันโดเหลือแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วก็เด็กอย่างวิลลี่คัมวาลานะครับเราอาจจะนับรวมลินเดเลิฟไปด้วยอีกติ่งหนึ่งถ้าหากไม่ไม่ขายก็อยู่ต่อนะครับแต่ว่ายังไงก็ต้องเสริมเพราะวารานกับอีแวนนี่คือน่าจะปลดระวางแน่นอนนะครับทีนี้ฮะก่อนหน้านี้เนี่ยชื่อที่ไปพัวพันมากที่สุดในเซนเตอร์ยุโรปเนี่ยคือชองแคร์โตริโบชองแคร์โตริโบ เป็นเซนเตอร์ของนีสซึ่งโอ้โห เซอร์จิมก็เป็นเจ้าของทีมอยู่แล้ว แต่คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าสองเดือนที่ผ่านมาชื่อนี้มันเลือนลางหายไปเยอะมากนะครับได้ยินมาว่า ปีศาจแดงไม่ค่อยอยากจะไปเสี่ยงเรื่องนอกสนาม เพราะว่าแกมีปัญหาเรื่องเที่ยวพอสมควรเหมือนกันนะครับ นักเตะฝรั่งเศสคนนี้ก็เลยเงียบหายเข้ากลีบเมฆไปประมาณสัก สอง เดือนที่ผ่านมานะฮะ ทีนี้ชื่อที่มันโดดเด่นมากที่สุดในการไปเติมเกมรับนี่คือจารอดเบรนเวตชื่อนี้เคียงคู่มาเลย เป็นคู่เปรียบเทียบเลยโตริโบกับแบรนเวตนะครับ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีกองหลังของเอเวอร์ตัน แต่ณตรงนี้ก็ต้องยอมรับตามตรงว่าคลาสมันมันกระเถิบขึ้นไปอีก เพราะว่าล่าสุดเขาเพิ่งจะติดทีมชาติอังกฤษ ลุยยูโร สองพันยี่สิบสี่ ติด ยี่สิบสาม เอ่อ ยี่สิบหก ขุนพลนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีโอกาสที่จะสลับกันลงสนามเนี่ย สูงมากนะครับ แล้วก็ยังอายุน้อยอยู่ พออายุน้อยล่าสุดเล่นให้กับเอเวอร์ตันเนี่ย ทอฟฟี่สีน้ำเงินนะครับเขามีโอกาสลงไปทั้งหมด สี่สิบห้า เกม เป็นตัวจริง สี่สิบ สี่สิบเอ็ด เกมอะ ลงตัวจริง สี่สิบเอ็ด จาก สี่สิบห้า เกมที่ที่เล่นให้กับทอฟฟี่สีน้ำเงินนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่า ฟิตมาก แล้วพอเป็นนักเตะอังกฤษได้โควต้า homegrown อีกนะครับ แต่ปัญหาหลักเลยก็คือค่าตัวฮะ ค่าตัวตอนแรกทอฟฟี่สีน้ำเงินตั้งเอาไว้ที่ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์แล้วมีคำพูดว่าจะพยายามเอาแมนยูให้ถึงตอนที่ไปทุ่มแฮร์รี่แม็กไกวร์กับเลสเตอร์ที่ แปดสิบ นะครับ แต่ณตรงนี้ก็ต้องยอมรับกันตามความเป็นจริงว่าทอฟฟี่สีน้ำเงินมีปัญหาเรื่องการเงิน ฟาฮัดโมชิริ โดนปรับ เรื่องสร้างสนาม สนามสร้างสนามก็ยังไม่เสร็จ เพราะฉะนั้นต้องยอมรับว่า เจ็ดสิบ ล้านปอนด์เนี่ยไม่ถึงแน่ๆ แมนยูคงจะต้องต่อรอง แต่พวกบรรดานักวิเคราะห์ analysis มองกันว่านี่จะเป็นคู่ที่น่าสนใจมากในการเป็นรุกรับระหว่างลิซันโดมาร์ติเนสกับทางฝั่งของแบรนด์เวดคือตอนนี้นะครับกองหลังเนี่ยถ้าเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมเห็นภาพก็คือมันจะต้องมีคนหนึ่งเข้าก่อนคนหนึ่งรอง หรือว่าบู๊บุน ถ้าเราเห็นลิโอกับวีดิชเราก็จะรู้ว่าถ้าหากกองหน้ามันมาประจันหน้าเนี่ยคนที่เข้าก่อนคือวีดิชเข้าไปทำลายล้าง เข้าไปโขกเข้าไปกระแทกเข้าไปลิโอก็คือคอยซ้อนสวยๆคอยซ้อนแบบ ศิลปะประมาณนี้สตีฟบรูซนะกับแกรี่พาลิสเตอร์ยาฟสตัมสมัยก่อนสตัมเข้าก่อนลอนนี่ยอนเซ่นเป็นตัวรองนะครับแต่ถ้าหาก เรามีคู่เดิมคือลิซันโดกับวาลาเนี่ยลิซันโดก็จะบูล้างผ่าน เพราะฉะนั้นครับแมนยูไนเต็ดไม่จำเป็นที่ต้องซื้อกองหลังบูและ จะต้องซื้อกองหลังที่เป็นตัว standby รอจังหวะหลังจากลิซันโด ไปไปฆ่าฟันมา เพราะฉะนั้นทั้งแบรนด์เวดและโตดิโบ ก็เป็นตัวที่น่าสนใจ ถ้าเอาให้เปรียบเทียบกับคู่แข่งก็เหมือนกาเบรียลมาเกาเยสกับซาลิบายไหมกาเบรียลมันก็จะไปกระแทกก่อนซาลิบาก็เก็บบอลมันจะต้องเป็นคู่รับคู่รองกันแบบนี้นะเพราะฉะนั้นตัวฝั่งของเบรนท์เวดเนี่ยคือถือว่าประสบการณ์เพิ่มขึ้นมาปีที่แล้ว เอ่อเอเวอร์ตันปล่อยให้ พี เอส วี ยืมโตไปเล่น สามสิบหก เกมแล้วปีนี้คือไม่ให้ใครแล้วนะครับแต่ว่าราคาค่อนข้างสูงทีเดียวทีนี้มันก็มีกระแสว่าแมนยูก็คือจีบสองตัวเรียกว่าสองบวกหนึ่งก็ได้นะครับก็คนแรก ก็คือกองหลังของท็อฟฟี่คนนี้กับคนที่สองครับนักเตะอังกฤษเหมือนกันก็คือไมเคิลโอลิเซ่ชื่อค่อนข้างนิ่งและชัดมากนะครับพออินีออสมาทำนะครับเราจะเห็นว่าพอเขาโฟกัสใครเนี่ยมันจะไม่ค่อยหลุดไปจากเนี่ยอ่ะอย่างโตริโบอ่ะมีเหตุผลและชัดเจนว่า
Away from Casemiro.
เกรงปัญหาเรื่องนอกสนามนะครับทีนี้ไมเคิลโอลิเซ่เนี่ยของคริสตัลพาเลซนักเตะเบอร์เจ็ดเท้าซ้าย
Michael Olise!
เป็นคนที่
It is simply sublime
หลายคนเชียร์ว่า เก่ง
from Michael Olise.
แล้วได้ความเป็น homegrown อีกแมนยูไนเต็ดติดต่อ ไป
Look at this from Olise.
แต่ว่าข้อจำกัด
Two challenges and then nobody stops him.
ของงบประมาณ สองคนนี้
The space opens up.
จะต้องอยู่ ที่หนึ่งร้อยล้านปอนด์แบบ
Andre Onana given no chance at all.
พอดี เป๊ะ ตัวเลข กลมๆต้องไม่เกินจากนี้นะครับคือไม่มีการแบบหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบห้าล้าน
Magical from
สองคนนี้ไปเฉลี่ยมาให้ได้เพราะอายุน้อยก็จริงแต่ว่า
seven. Touches.
ประสบการณ์ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะยังไม่ได้เล่นบอลยุโรปก็ให้มันอยู่ที่ร้อยล้านนี่แหละโดยมีข่าวลือว่า เบรนท์เวดจะอยู่ที่หกสิบและทางฝั่งของโอลิเซ่จะอยู่ที่สี่สิบล้านปอนด์นะครับแต่ณตรงนี้ผมแอบคิดว่าเป็นไปได้ยากมากเพราะว่าแบรนด์ไอตัวของโอลิเซ่สี่สิบล้านคริสตัลพาเลซไม่น่าขายนะครับโดยเฉพาะถ้าหากเอาไอ้พวกเอกสารมานั่งดูโอ้โหเองซื้อวันพิซาก้าไปห้าสิบล้านปอนด์แล้วเองจะมาซื้อว่าที่ดาวรุ่งคนหนึ่งที่เก่งมากของอังกฤษอย่างโอลิเซ่ที่สี่สิบเนี่ยผมว่า impossible มากๆนะครับอาจจะต้องตีตัวเลขใหม่แบรนด์เวดอาจจะลงมาที่ห้าสิบกับห้าสิบล้านปอนด์ไหมหรือว่าจริงๆแล้วโอลิเซ่ควรจะแพงกว่าแบรนด์เวดอันนี้ผมไม่มั่นใจนะแต่แค่มองแบบเนี้ยก็รู้แล้วว่าคริสตัลพาเลซไม่ขายแน่นอนนะสี่สิบล้านปอนด์นะครับแต่ว่าแองยังแอบติดนิดนึงถ้ามุมมองส่วนตัวยังคิดว่าโอลิเซ่จะเป็นตัวที่แมนยูใช่จริงๆหรือเปล่านะครับด้วยความที่โอเคเขาดูมีชั้นเชิงดีนะครับ ลงมาขอบอลชอบเชื่อมเกมนะครับแต่ว่าพอเล่นกับทีมใหญ่จะทำแบบนั้นได้ไหมจะชนกับบรูโน่หรือเปล่าคุณจะมาขอบอลสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้และก็เป็นคนที่ประหลาดประหลาดอ่ะอย่างที่เราเห็นก็คือเวลาเอ่อยิงเข้าก็ไม่ค่อยดีใจกับเพื่อนร่วมทีมก็ไม่ค่อยเฮฮาปาร์ตี้ไม่แน่ใจว่าจะมีปัญหาในห้องแต่งตัวหรือเปล่านะครับอันนี้คือสองคนที่ชัดเจนมากว่าจะใช้เงินหนึ่งร้อยล้านปอนด์ในการทุ่มซื้อนะครับทีนี้มีคนที่สามครับเพิ่งจะมากระแสวันนี้เลยก็คือชาบี้ซิมอนนะครับแต่บางคนก็อ่านว่าเป็นซิโมนบ้างก็ได้โหนักเตะคนนี้ผมการันตีนะครับเก่งมากเป็นปีกตัวทำเกมของ
Watch out, an absolute beauty! Michael Olise again.
อาร์ บี Leipzig ครับคุณผู้ชมเก่งไม่เก่งอ่ะตีโมแวร์เนอร์อยู่ไลป์ซิกไม่ได้ครับโอเคแม้ว่าตำแหน่งอาจจะไม่ทับกันโดยตรงแต่ว่าไม่มีใครแทนเขาได้เลยครับต้องยอมรับว่านักเตะคนนี้สุดๆเลยนะเป็นเด็กของเปเชนะครับแล้วปล่อยให้ไลป์ซิกเนี่ยยืมตัวแล้วแบบโหฤดูกาลล่าสุดเป็นหนึ่งส่วนสำคัญที่ทำให้ไลป์ซิกเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกยิงไปสิบจ่ายอีกสิบห้าถ้าเราได้เห็นเขาเจอแมนซิตี้เนี่ยเราจะรู้เลยว่าไอเด็กคนนี้พรสวรรค์สุดๆนะครับแต่ว่ามีรูปร่างที่เล็กก็ไม่แน่ใจว่าจะผ่านกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหรือเปล่านะครับล่าสุดเนี่ยเปเชบอกไม่อยากให้ไลป์ซิกยืมตัวต่อนะครับแมนยูก็มีเข้าไปคุยนะครับถ้าหากราคาไม่แพงมากเนี่ยจะเอามาเล่นร่วมกับพวกกานาโชมาปั้นต่อไงเพราะตอนนี้ตามกฎที่อินเนออสตั้งก็คือต้องราคาไม่แพงเอ้ยไม่ใช่ต้องอายุไม่เยอะเกินยี่สิบห้าปีเพราะฉะนั้นเนี่ยยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองปีนี่คือแบบเนี่ยทั้งนั้นเลยมาเล่นร่วมกับคอปปี้เมนูกานาโชฮอยลุนยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามเนี่ยเรียกว่าอนาคตน่าจะสดใสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้มีสามรายชื่อของนักเตะที่ฝ่ายจัดซื้อของเราในเดินหน้านะครับ สองคนแรกนี่คือเดินหน้าเต็มตัวส่วนคนที่สามเพิ่งมาเมื่อประมาณบ่ายสามก็เดี๋ยวรอฟัง หูไว้หูก่อนแล้วกันนะครับนะครับ โอ้ยังไม่มีเรื่องเอริกเทนฮากเลยนั้นเอา เรื่องของนักเตะการซื้อตัวไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าเทนฮากเรื่องการโหวตเนี่ยโอ้โหยาวมากครับแอตเลติกทำขึ้นมาว่าแมนยูโหวตอยากเอาเป็นเป็นโพลของเขาเองนะครับซึ่งคนดูบอลเก่งๆที่เป็นพวกเซียนๆเนี่ยอ่านแอตเลติกที่ที่ต้องจ่ายตังค์หมดนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปเล่าให้ฟังแล้วกันมันเป็นโพลที่แบบเทนฮากควรอยู่ต่อไหมฤดูกาลนี้ประสบความสำเร็จหรือไม่ถ้าหากผู้จัดการทีมคนต่อไปคุณโหวตใครแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวก็ทำเช่นเดียวกันนะครับอันนั้นพรุ่งนี้เราให้ได้ฟังวันนี้เอาเรื่องของตัวนักเตะสามคนนี้ไปก่อนนะครับนี่คือ Exclusive ในค่ำคืนนี้ทางช่องป๊อปวีระพลนะครับช่วงสุดท้ายวันนี้เราปล่อยเสื้อประมูลครับก็คือของเมสันกรีนวูดด้านหลังผมเลยครับทุกคน หลังจากที่เมื่อวานผมเล่าไปแล้วก็คือโอกาสที่เขาจะกลับมาสวมเสื้อเครื่องแบบแมนยูไนเต็ดนี่ยากมากๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยปล่อยเสื้อของเขานะครับเป็นปีที่เขา top form มากๆเลยนะครับผมได้มาจากญี่ปุ่นนะฮะเป็นเสื้อที่ปีที่แมนยูไนเต็ด ลงตรงเนี้ยเป็นสกรีนตาสารว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหมดเลยนะถ้าซูมเข้าไปข้างในจะเห็นนะครับเป็น S ยุโรป มีอาร์มพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็เบอร์พร้อมชื่อซึ่งให้ประมูลในราคาเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทเอาตามตรงแค่เสื้อตัวเนี้ยพร้อมชื่อฟอนต์และเบอร์เนี่ยก็ก็ประมาณ ห้าพัน แล้วนะครับเพราะว่าดูตัวกรีนวูดนะครับมันจะนับเป็นฟอนต์นะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตัวแล้วก็บวกเบอร์อีกสองพวกนี้จะนับแล้วมีอาร์มพรีเมียร์ลีกอีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้แค่ ห้าพัน ก็คุ้มเสื้อแล้วนะครับผมจะให้ประมูลจนกว่าพรุ่งนี้จะ on air คลิปใหม่หนึ่งทุ่มตรงนะครับโดยที่ราคาประมูลเพิ่มครั้งละร้อยเดียวครับใครอยากได้ก็จัดไปแล้วเดี๋ยวผมส่งให้ฟรีนะครับก็สมควรแก่เวลาในการปล่อยตัวนี้เรียบร้อยสำหรับเมสันกรีนวูดไลน์เข้ามาได้เลยเพิ่มครั้งละร้อยเดียวฮะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มารู้กันว่าใครจะได้ประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าผลโหวต เดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าพรุ่งนี้จะมีข่าวผู้จัดการทีมอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าเจอกัน See you tomorrow.